เป็นคลิปการพูดของคุณทักษิณชินวัตรและคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับก็บอกเลยนะครับว่าพรรคของเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยมใหม่หรือ Neo Conservative นะครับแต่เป็น
ครับ
Reform Party นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคลิปแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาพูดใช่ไหม
อืม มาสำทับอีกครับ
มาสำทับอีกว่าไม่ใช่นะฮะ
อืม ครับ
ไปฟังเสียงกันดีกว่าไหม
ครับได้ครับ
นะครับไปฟังเสียงของทั้งสองท่านทั้งคุณพ่อคุณลูก
ครับ
ของเพื่อไทย
ครับ
คือวันที่พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยมาว่าจะเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยม แต่พรรคเพื่อไทยจริงๆสร้างมาจากไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ reform หรือเป็นพรรคที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง และวันนี้เพื่อไทยกำลังจะทำเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ไอ้นี่คือโทษนะโคตรใหม่เลย ไม่ใช่ใหม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่อยู่กับเรื่องโบราณแน่นอน เพราะโลกมันหมุนไปโลกเปลี่ยนไปเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
เราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศอย่างมากมายมาตลอดตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยจุดเริ่มต้นของเรา บางคนบอกนะคะว่าเราเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่จะเน้นการคงไว้ซึ่งสิ่งเดิม ดิฉันขอยืนยันนะคะว่าเรา ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะ ดี เอ็น เอ ของเราคือการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยทุกครั้งค่ะ
ยืนยันแล้วนะ
ครับ
ว่าเป็น Reform Party ต้องเชื่อนะ
ใช่ครับ
ต้องเชื่อนะ
อ่า จะเป็น Neo Conservative อย่าไปกล่าวหาอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
นะครับ อย่าไป อ่าเขาพยายามบอกนะครับว่าเเขาไม่ใช่ Neo Conservative
ครับ
เขาเป็น Reform Party นะครับโดยการที่จะบอกว่าทำสิ่งใหม่
ครับ
เปลี่ยนแปลงประเทศ
ครับ
นะแต่ว่ายังต้องรักษาสถาบัน
ครับ
ต่างๆที่คงไว้นะครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า ใช่ครับ แล้วก็สองพ่อลูกนี่ย้ำเรื่องดี
ครับ
เอ็น เอ นะฮะคือคุณทักษิณพูดถึง
อ่า
ดี เอ็น เอ พรรค แล้วก็พูดถึงดี
ครับ
เอ็น เอ ตัวเองด้วยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
ครับ อ่าก็ตอนเดิมเนี่ยนะต้องบอกว่า หลายคนพรรค ตอนที่ก่อนเกิดก้าวไกลผมเล่าให้ฟังนะก่อนเกิดก้าวไกลมีเพื่อไทยรักไทยมีเพื่อไทย
ครับ ครับ
พลังประชาชนเพื่อไทยนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นพรรคเหมือนพรรคลิเบอรัลฮะพรรคเสรีนิยม
ครับ ใช่ครับ
ขณะที่ตอนนั้นจะแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ครับ
ซึ่งประชาธิปัตย์เป็นอนุรักษ์นิยม
ครับ
นะฮะพอเป็นอนุรักษ์นิยมแล้วก็ ก็จะกลายเป็นอุดมการณ์คนละขั้ว
ครับ
พอ มาปีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เป็นมิตรกันก็ดีกับกับก้าวไกลนะแต่สุดท้ายแพ้ก้าวไกล
ครับ ครับ
พอแพ้ก้าวไกลและไปร่วมก่อตั้งรัฐบาล
ครับ
กับพรรคอนุรักษ์นิยมเดิม
ใช่ครับ
นะ พรรคของลุงตู่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใช่ไหม
ใช่ครับ รวมไทยสร้างชาติ
พรรค พรรคพลังประชารัฐ
ลุงป้อมพลังประชารัฐ
พรรคแม้กระทั่งภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย ครับ
นะ
ก็ชัดเจน
และประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคะแนนตอนนี้เนี่ย ของเพื่อไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นคะแนนเดิม
ครับ
แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นคะแนนจากอนุรักษ์นิยมที่กลัวก้าวไกล
ใช่ครับ
จริงไหม
จริงครับ
นะเพราะอย่าลืมนะครับตอนนี้เนี่ยไปตามร้านตลาดหรืออะไรเงี้ยบางคนเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเป็นเหลืองแต่ตอนนี้กลัวส้มมาก็ต้องกลายเป็นแดง
ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นเลือกเพื่อไทย
ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นมุมมองของคอการเมืองหรือสังคมบางส่วนที่มองอ่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยว่าเป็นอนุรักษ์นิยมหรือเปล่า
นะครับ อ่ะ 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 ครับ
เป็นความหวังใหม่ของอนุรักษ์นิยม
อ่าคือคือน่าจะเป็นคือเหมือนเราพูดตลอดนะฮะเป็นพรรคเดียวที่จะเอาชนะอ่าพวกซ้ายนีโอเขาเรียกนีโอมาร์กซิสนะซ้ายไปเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็น
นะฮะ อ่า ครับ
neo conservative ใช่ไหมเพื่อไทยก็พยายามที่จะไม่ให้ติดภาพนี้
ครับอืม ใช่ครับ
เพราะภาพนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่เลือก
อ่าครับใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาเอาเสียงคนรุ่นใหม่
ครับ
ถึงจะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงมีนโยบายใหม่ๆคุณทักษิณใช้คำว่าเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยโคตรใหม่เลย
<laughs> ครับ
นะครับ
แล้วก็ทางทางคุณคุณคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คงมองอยู่แล้วนะครับว่า ในกลุ่มก้อนเสียงอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็มีจำนวนไม่น้อยที่อยากเปลี่ยนแปลงแต่ไม่อยากจะสุดโต่งแบบก้าวไกล
อืม ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นก็เลยใช้คำว่าพรรคปฏิรูปนะครับ
ก็พรรคปฏิรูปนะไปย้อนดูหน่อยนะในประวัติศาสตร์เรื่องคะแนนของกลุ่มเรียกว่าเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมนะครับพี่ก๊อฟไปดูหน่อย
ครับ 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 ตั้งแต่ปีสี่สี่นะครับ
ครับ
อ่าตอนนั้นพรรคไทยรักไทยกับประชาธิปัตย์
อืม สู้กัน
คู่คู่แข่งได้จะมาเป็นสิบปีเลยนะครับ
ครับ
ก็คือพรรคไทยรักไทยนั้นได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหก ล้านเสียงประชาธิปัตย์ได้
อ่า
เจ็ดจุดหก ล้านเสียง
ครับ
นะครับพอปีสี่แปดครับตอนนั้นมีการไปควบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยมาอยู่กับไทยรักไทยได้
อืม ครับ
สิบแปดจุดเก้า ล้านเสียง
อ่า
อันนี้สูงสุดที่เขาเคยได้นะครับแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ยังคงเดิมคือ
ครับ
เจ็ดจุดสอง ล้านเสียง
อ่าอ่า
นะพอมาหลังรัฐประหารนะครับพรรคพลังประชาชนครับคือคือคือไทยรักไทยเดิม
ครับ ครับ
ได้ สิบสองจุดสาม ล้านเสียงตอนนั้นประชาธิปัตย์แรงสุด
อ่า
สิบสองจุดหนึ่ง ล้านเสียงครับแต่ก็ยังแพ้นะฮะ
ครับ แพ้
นะฮะ
นะแพ้แต่ว่าอ่าแพ้ใช่ใช่แต่ว่ารุ่งปีขึ้นได้ตั้งรัฐบาลนะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าพอมาปีห้าสี่ครับตอนนั้นพรรคเพื่อไทยก็มีคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ อืม
ตอนนั้นพุ่งเลยครับได้ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านเสียง
ครับ
ก็คือเนี่ยฮะที่เขาเอามาอ้างว่า สิบห้า ล้านเสียง สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยคืออันนี้นะครับส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยก็คือ
อืมอ่า
สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเสียง
ครับ
นะครับก็ยังแพ้อยู่
แพ้อยู่
นะครับพอมาปีหกสองครับ
อ่า
ก็มีการก่อกำเนิดทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยเป็นพรรคอนาคตใหม่
อนาคตใหม่กับเพื่อไทย
ใช่ครับก็มาแบ่งแต้มกัน
นะครับ แบ่งแต้มกันก็คือในกลุ่มคะแนนเดิม
นะครับ ครับ
รวมกันด้วยจาก เจ็ดจุ จุดแปด หกจุดสอง เนี่ยรวมเป็นเท่าไหร่
สิบสี่ล้านเสียง
สิบสี่ ล้านเสียงมันใกล้เคียงกับคะแนนเดิม
ของพรรคเพื่อไทยที่เคยได้
ของพรรคเพื่อไทย
สิบห้า ล้านเสียงใช่ครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วฝั่งอนุรักษ์นิยม
อีกฝั่งหนึ่ง ครับก็คือมีกำเนิดพรรคพลังประชารัฐขึ้นมา
อ่าได้ แปดจุดสี่ ล้านเสียง
ครับประชาธิปัตย์ก็ยังได้สามจุดเก้า
ก็เหลือ
ล้าน
สามจุดเก้า ล้านเสียงรวมเป็น
สิบสองล้านเสียง
สิบสองจุดสาม คือตัวสูงสุดคะแนนที่สูงสุดของฝั่งอนุรักษ์นิยมใช่ไหม
อ่าที่เคยได้ ใช่ครับที่ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำได้เมื่อก่อนหน้านี้
อ่า พอปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่ะ
ครับก็ยังอยู่ฝั่งเดิมนะครับคือเพื่อไทย
ครับ
กับก้าวไกลยังอยู่ฝั่งเดียวกันแต่คะแนนเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาอย่างน่าตกใจ
อืม คะแนนมันเนื่องจากคนเกิดใหม่
ใช่ครับ ใช่
การเลือกตั้งที่
ใช่ครับ
คนรุ่นใหม่เกิดนะครับแล้วก็
ครับ กระแสเบื่อลุง
ขยายอายุในการเลือกตั้งตั้งแต่ปีสี่สิบไปสิบแปดปี
ครับ ใช่ครับ
นะครับเข้ามากระแสเบื่อลุงแต่คะแนนอนุรักษ์นิยมอีกฟากหนึ่งก็เป็น เจ็ดจุดสาม ล้านเสียงนะ
อันนี้ลดลง
ลดลงแต่ก็ไปเท่าของเก่า
ครับ ใช่ครับเข้าของเก่าเดิมนู้นเลยนะครับอ่า
นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่จะมาเลือกเสรีนิยมไง
ครับใช่ครับ
พอเสรีนิยมก็เลยบอกว่าถ้าใครไปป้ายให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ย
ครับ
กลัวคนรุ่นใหม่ไม่เลือก
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็สรุปมานะครับว่าตั้งแต่ปีสี่สี่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเลือกตั้งใหญ่มาแล้วหกครั้ง
ถูกไหม ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่นับที่โมฆะนะครับรัฐประหารสองครั้งเปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาสามฉบับเสรีนิยมชนะทุกครั้ง
อ่า อืม ครับแต่แก้คือมันเป็นก้อนใหญ่คนชอบการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถูกป้ายว่าเป็นอนุรักษ์นิยมฉันจะก็จะ
ใช่ครับ ครับ อ่า
เมื่อก่อนประชาธิปัตย์ก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ครับ
จะบอกว่าตัวเองเป็นเสรีนิยม
ครับ
นะไม่ใช่อนุรักษ์นิยม
ครับ
นะครับแต่ว่าภาพลักษณ์เนี่ยจะเรียกยังไงก็ตามตัวเองจะเรียกยังไงก็ตามตัวเองจะไปยังไงก็ตามคนมองประชาชนจะเป็นคนตัดสิน
ครับ ใช่ครับ
ว่าสุดท้ายจะเป็น Reform Party จะเป็น ฝ่ายซ้ายตกขอบ
ครับ
จะเป็นเรื่องอนุรักษ์นิยมเนี่ย พรรคอาจจะเรียกตัวเองแบบหนึ่ง
ครับ
ถามว่าพรรคก้าวไกลอยากเรียกว่าตัวเองเป็นซ้ายตกขอบไหมล่ะ
ไม่หรอกครับ <laughs> ใช่ครับ
แต่คนเรียกเขา อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
ครับ
rebrand ยังไงก็ตามอยู่ที่คนตัดสิน
อืม
นะฮะคนกรรมการในการตัดสินคือประชาชน
ครับ คือประชาชนคือตัวพรรคเองหรือแกนนำพรรคจะพูดยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ
นะ ครับ ครับ อาจารย์เชษฐาดรเชษฐาทรัพย์เย็นนะมองเรื่องนี้ยังไง
ครับผู้ช่วยอธิการบดี นวมินทราธิราชและผอ.เนชั่นโพลนะครับบอกว่ามันต้องไปดูสัญญาณตัวเลขจากการเลือกตั้งปีหกหกครับ
ครับ ครับ อ่า
ก็คือตลาดอนุรักษ์นิยมเนี่ยหดลงเรื่อยๆ
หดลงใช่
เหลือแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า
อีก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นตลาดเสรีนิยมและแกก็เอาเนี่ยนะครับอ่าเจนหรือช่วงอายุของคนมาให้ดู
ครับ อืม
จะเห็นว่าเจน C กับเจน Y เนี่ยมันกำลังจะขยายจากเดิมเนี่ย
มันเป็นเจนที่เยอะที่สุด
X กับ Y ที่เยอะที่สุดนะครับแต่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งมันอีกสามปี
นะ ครับ
นะฮะ สัดส่วนนี้มันจะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เจนต่อไปเนี่ยเจนเจนใหม่ที่จะเข้ามาเลือกตั้งได้คือเจนเขาเรียกอัลฟา
ใช่ฮะ ใช่ครับ
น้อยลงเพราะเกิดน้อย
ครับ ครับ
เพราะเกิดน้อยมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวฐาน Gen Y กับ Gen X เนี่ย
ครับ
ยังเป็น voter สำคัญ
ใช่ครับ
นะฮะยังเป็น voter สำคัญ
ครับ
ขณะที่ Baby Boom เนี่ยอย่าไปคิดว่าไม่สำคัญนะเพราะคนแก่นาน
อ่าสำคัญเหมือนกัน ใช่
คนแก่อยู่นาน
คือ ครับเพราะว่าตอนนี้ คนอายุยืนขึ้น แล้วก็เข้าสู่
ครับ
aging society นะฮะ
ใช่เพราะคะแนนเนี่ยจะเห็นนะครับ Gen Y เนี่ยเท่าไหร่สิบห้าล้าน
ครับ
นะครับ Gen X สิบหกล้าน
สิบหกล้านครับ
และ Baby Boom สิบเอ็ดล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยสามหมวดนี้ใครครองใจสามคนสามกลุ่มนี้ได้เนี่ยมีโอกาสใช่ไหม
สิบเอ็ดล้านอืม ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเป็นสัดส่วนก้อนก้อนใหญ่ทีนี้อาจารย์บอกว่า
นะครับ
จริงๆแล้วในทางการเมืองทุกวันนี้ตัวเลขบอกอย่างนั้นก็จริงแต่อย่าไปดูเจนอย่างเดียวต้องดูแนวคิดทางการเมือง
ครับ ถูกต้องเพราะว่าคนที่เป็นเบบี้บูมเนี่ยก็อาจจะเลือกส้มก็ได้
ครับ ใช่ครับ
หรืออาจจะเลือกแดงก็ได้
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่ เรื่องอายุที่เจนเข้าไปเนี่ยนะตั้งแต่
ครับ
คนที่เกิดปีก่อนปีสองพันห้าร้อยแปดเขาเรียกเบบี้บูม
ครับ ครับ
นะเขามีสิทธิ์นะเปลี่ยนความคิดและก็เปลี่ยนพฤติกรรมเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เขาอาจจะฉันชอบส้มเป็นแฟนคุณพิธาก็ได้ใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อาจารย์เชษฐาก็เลยประเมินอย่างนี้ครับว่าคุณทักษิณเนี่ยก็รู้ว่าอีกสิบปีข้างหน้าตลาดเสรีนิยมเนี่ยจะบูมเพราะคนอยากการเปลี่ยนแปลง
ครับ อ่ะ
จึงต้องสกัดข้อครหา neo conservative หรืออนุรักษ์นิยมใหม่
อืม <laughs> เริ่มสกัดตั้งแต่แรกเลยนะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่ อาจารย์ก็มองอย่างนี้ครับบอกว่า การที่มา ออกมาในรูปของพรรครีฟอร์มสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะว่า
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็ไม่อยากจะทิ้งอนุรักษ์นิยมเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นฐานคะแนนอีกฐานหนึ่งของเขา
ถูกต้อง อ่ะเป็นคือกลุ่มที่บอกไงที่ผมบอกไงพี่ก๊อฟ
นะครับ ครับ
ที่ผมวิเคราะห์ให้ดูว่าคนเคยเสื้อเหลืองหรือแม้กระทั่งก
ครับ
ปวสที่เคยรังเกียจคุณทักษิณและก็เพื่อไทยเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็มองว่าเฮ้ยไม่ได้ไอ้คนที่
ครับ
น่ากลัวกว่าเนี่ย
ครับ
ก็คือเสื้อส้ม
ใช่ครับ
สีส้มน่ากลัวกว่าไม่ใช่ผมบอกนะแต่หมายถึงคนที่กำลังมอง
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพราะคนที่เคยไปเดิน ขบวนไล่คุณทักษิณ
ครับ
หรือว่าไล่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็แปรเปลี่ยนบอกว่าเฮ้ย ยังไงก็อยู่ทางนี้ดีกว่าไปอยู่กับส้ม
ครับ ใช่ครับอ่าฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกอย่างนี้ครับบอกว่า
ครับ
คุณทักษิณก็เลยไม่ไปใช้คำว่าเสรีนิยมเพราะกลัวจะไปแสลงใจฝ่าย
อ่า
ฝ่ายอนุรักษ์
อ่า
อ่าที่ที่กำลังกลับใจก็ขอใช้คำว่า
ใช่
Reform Party แทน
Reform Party แล้วก็
นะครับ
มันก็เลยเป็นจุดน่าจะเป็นกึ่งกลาง
ใช่ครับ
นะกึ่งกลางนะครับขณะที่ดรไพรินทร์ภู่จินาพันธ์นะครับคณบดีคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสตร์เชียงใหม่นะฮะ
อ่า ครับ ครับ
ว่าไงครับ
ครับบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะฉีกตัวจากการเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมชูว่าเป็นพรรคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สัญญาณการปรับตัวก็คือเห็นชัดว่าตรงตามที่คุณทักษิณพูดนะก็คือดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ
แต่มีปัญหาคือโครงสร้างพรรคเนี่ยมีภาพลักษณ์ของพรรคชนชั้นนำ
อืม
นะครับจึงถูก มองหรือถูกอธิบายว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่
ครับ
และผู้ที่ถูกคืออยู่ใต้เงาคุณทักษิณนั่นแหละ
น่า
นะอันนี้ก็คือกลายเป็นปัญหาก็เลยอาจารย์เขาเลยตั้งคำถามว่า
นะ เอ่อ
พรรคเพื่อไทยในวันนี้หากไม่ได้เป็นอนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ยนิยามความคิดเชิงอุดมการณ์ของตัวเองคืออะไรกันแน่ครับ
ครับ อืมก็จริงๆเนี่ยจะเรียกอะไรก็ได้ผมไม่สนใจนะว่าจะเรียกอนุรักษ์นิยม
ครับ ครับ
Reform Party
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องทำให้ได้เนี่ยก็คือนโยบายที่ประกาศกับประชาชน
ใช่ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ
ทำได้ไหมค่าแรงหกร้อยบาทได้ไหม
ครับ
เรื่องของ
ปริญญาตรีสองหมื่นห้า
ปริญญาตรีสองหมื่นห้าทำได้ไหม
ครับ